อย่ามาขวางให้พวกเราเข้าไป หลิงซีจะต้องหายไวๆนะ พวกเราจะอยู่กับหลิงซีเสมอ พวกเราอยากเจอหลิงซี หลิงซี หลิงซี
เขาจะไม่เป็นเจ้าชายนิทราใช่ไหมเนี่ย
ห้องนี้คือห้องผู้ป่วยดาราดังสินะ ชื่อพูดจาเหลวไหลแบบนั้นน่ะเรามันจะโดนพวกแฟนคลับรุมเอาเรา ถึงจะประสบอุบัติเหตุแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยทำไมถึงยังไม่ตื่นฉันก็ยังไม่รู้
อืม อืม ที่นี่ที่ไหน อ่าปวดชิงช่องจังเลย ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อ่าโล่งชะมัดเลย เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างล่ะ หืม รู้สึกแปลกๆฮะจ๊ะเอ๋ อ่า นี่คือช้างน้อยที่คนเขาพูดถึงกันงั้นเหรอ อ๋อ สีชมพูน่ารักมุ้งมิ้งจังเลยอ่ะ โอ้ น่าเอ็นดูจัง เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักก็คือ ฉันเป็นผู้หญิงโว้ย เออทำไมจู่ๆฉันก็มีช้างน้อยแล้วเนี่ย หลิงซี เออ นี่คงไม่ใช่ชื่อของไอดอลหนุ่มใช่ไหม
ในที่สุดที่รักก็ฟื้นสักที
ปปล่อยนะ ฉันหายใจไม่ออกแล้ว
ฟื้นแล้ว ไม่เป็นไรนายไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นห่วงนายแทบแย่ เรายังไม่ได้ทันปั๊มลูกกันเลยนะ นายจะทิ้งฉันได้ยังไงกันเล่าหลิงซีเราแต่งงานกันนะ
เอ่อ ทำไมเรียกเราว่าหลิงซีล่ะ ปั๊มลูกอะไรกัน แต่จะว่าไปผู้หญิงคนนี้น่าคุ้นจัง หรือว่า ฮันเจินเจิน ฮันเจินเจินได้ชื่อว่าเป็นทั้งมาสคอตและหัวหน้าวงมัลโทส ซึ่งก็คือสาวในดวงใจของเหล่าหนุ่มๆโอตาคุ แต่ทว่าแฟนหนุ่มของฮันเจินเจินก็คือหลิงซีนักร้องดาวรุ่งกลับปฏิเสธเรื่องนี้ ฮันเจินเจินเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอมีแฟนหนุ่มอยู่แล้วทำให้เหล่าแฟนๆกลับอกหักกันทั่วหน้า ฉันคือหลิงซีงั้นเหรอ อืม ขอโทษนะ ฉันอยากอยู่เงียบๆน่ะ
ฮะหลิงซี่ตอบฉันหน่อยสิฉันอยากปั๊มลูกกับนายจริงๆนะ
ใบหน้าที่คุ้นเคย ต่อให้แค่เงาติ่งอย่างฉันก็จำได้ไม่ลืม นี่คือใบหน้าของหลิงซีจริงๆสินะ นี่เรา กลายเป็นหลิงซีจริงๆเหรอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พี่สาวฮะตื่นได้แล้ว
หนวกหูน่ะ
อ่ะ
ใครพี่แกฮะ ไปไกลเลยนะไอเด็กบ้า
พี่ฮะอะไรกัน อย่าโดกผมสิ
พูดอะไรของแก เดี๋ยวนะ
พี่
นี่รายการแอบถ่ายหรือเปล่าเนี่ย แต่ฉันจำได้ว่า รถเราเบรกแตกก็เลยหักหลบไปที่สะพาน หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย อ๋อ ตรงกว่า ถามหน่อยสิ นี่มันรายการอะไร แล้วซ่อนกล้องตรงไหนอะ
พี่จำได้แล้วเหรอ พี่จำได้แล้วเหรอ ผมตรงกว่า น้องชายพี่ไง
โอ้โห มุมนี้ยังแจ่ม
มองอะไรของลุงนะ ฮะห้ามมองนะ
อะไรของเองไอ้หนู คอเสื้อก็กว้างสักขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าอยากจะอ่อยกันหรือยังไงเหรอ
คอเสื้อ เฮ้ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย หรือว่าฝันไปบบ้าไปแล้ว ของจริงนี่หว่า สดจากเต้า โตมีน้ำ What the fuck?
คุณหมอห้าใหญ่แล้ว พี่ผมบ้าไปแล้ว